สวัสดีครับแฟนเพจ Mirage Audio ครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับไปชมนี่ครับงานติดตั้งในรถ Ford Everest ครับต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยเป็นคันหนึ่งที่มีความภูมิใจนำเสนอมากเลยครับเพราะว่างานคันนี้เนี่ยเสียงดีแล้วก็สวยจริงๆครับและที่สำคัญคือคันนี้เดี๋ยวผมได้นั่งปรับเสียงดูด้วยนะครับแต่เดี๋ยวจะมาให้ดูงาน sound นิดนึงครับ ก็มาดูครับงาน sound คันนี้สวยงามมากทีเดียวนะครับแล้วก็ นี่ครับเป็นงานที่เรา ตั้งใจทำครับเป็นอลูมิเนียมเลยครับ เห็นไหมฮะ แล้วก็แบ่งชั้นของโลโก้เลยนะครับเป็น LED นะครับมีสีไล่สีนะครับสีฟ้าอ่อนเหมือนกับในรถนะครับรถ Ford Everest คันนี้ภายในเป็นสีฟ้าอ่อนนะครับไล่มาเป็นสีน้ำเงินเข้มนะครับเพื่อให้ตัดกับ Power Amp แล้วก็นี่ครับใช้ Power Amp ตัวคว้าแชมป์เลยครับของ Mercury นะครับ แล้วที่สำคัญคือคันนี้เห็นไหมฮะว่า เรามีความแตกต่างจริงเพราะว่าเราที่เนี่ยเราทำงาน sound ครับ เราทำให้เห็นถึงความแตกต่างว่าเราใช้อลูมิเนียมนะครับในการทำนะครับ นี่ฮะลองดู ผิวงานครับ ขนแมวแบบนี้เนี่ยต้องให้ช่างนะครับเป็นคนมานั่งขัดเลยนะครับค่อยๆขัดบรรจงขัดไปเพื่อให้ได้ผิวงานแบบนี้นะครับ ซึ่งเราอยากให้โชว์จริงว่าเราใส่ใจในเรื่องงานติดตั้งมากๆเพราะว่าเราจะไม่เป็นแค่หุ้มหนังครับ เราจะเห็นว่างานเนี่ยแตกต่างจากทุกที่เลยเพราะว่า รถพวกนี้นะครับผมเชื่อว่าทุกท่านก็รักรถแล้วก็อยากจะให้เสียงออกมาดีนอกจากดีแล้วเนี่ยยังอยากจะโชว์งานได้ด้วยนะครับ แล้วผมอยากให้ดูครับว่าทีมงานมืออาชีพของผมครับที่ทำงานกับผมมาร่วม10 ปีเนี่ยเขาเป็นคนทำคันนี้นะครับ ขอโชว์ตัวนิดหนึ่งนะครับ นี่ครับ ฝีมือช่างฝีมือของผมครับที่เป็นคนทำคันนี้ ต้องยอมรับว่าเขามีความสามารถมากครับต้องบอกว่านี่ทำงานกับผมมาร่วม10 ปีครับคนนี้ครับ แต่ไม่เขาอายครับเขาไม่อยากแนะนำตัวเองครับชื่อช่างยาวชื่อช่างยาวต้องชมครับว่าฝีมือดีจริงๆนะครับในการทำนี้เราภูมิใจนำเสนอเลย ดูกันชัดๆอีกครั้งครับงานอลูมิเนียม concept ของที่ Mirage ครับ ใช้ Power Amp Mercury นะครับตัวนี้ดีไซน์ได้ล้ำมากๆนะครับแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูในรถกันครับ ผมอยากให้ฟังเสียงด้วยนะครับ ครับแล้วผมก็มาอยู่ในรถ Ford Everest คันนี้ครับซึ่ง นี่ครับใช้ชุดลำโพงของ Ground Zero นะครับ Power Amp Mercury ครับแล้วก็ตะกี้ที่เห็นด้านหลังครับ sub ก็จะเป็น sub ที่ฝังเก็บเข้าไปในช่องเดิมเลยครับ แล้วไฮไลท์ตัวนี้ครับก็คือ Audison Bit 1 ตัวนี้ครับ นะครับ สำหรับรถที่ต้องการอัปเกรดคุณภาพเสียงครับ โดยเฉพาะ Ford Everest แบบนี้นะครับ ตัวนี้นี่เป็นหัวใจสำคัญเหมือนกันครับ แล้วนี่ครับผมมานั่งปรับเสียงอยู่ นะครับ นะฮะ อ่ะเรามาดูกันครับ นี่ครับ ผมมานั่งปรับเสียง ตอนนี้ปรับได้2 Memory นะครับ ตอนนี้เป็น Memory B นะครับ เรามาลองฟังกันดูนะครับ อันนี้เป็น Memory ที่ ฟังเพราะๆแต่ว่ายังไม่มีตำแหน่งเวทีเสียง นะครับ อันนี้คือการเป็นการฟังที่ทุกคนฟังในรถเนี่ยได้เสียงพอๆกันหมด
朋友越来越多，
นักร้องมาจากทุกที่ครับ
但是寂寞并不因此而少一点。屋子里如果没有朋友来，
โอเคแล้วผมจะเปลี่ยนเป็น Memory A ลองดูนะครับ
就感觉自己 好像孤零零的站在十字路口一样。
Memory A
窗外车水马龙，我的朋友们想必也在里面穿梭不息吧。
ไม่ได้ต้องกดอีก นี่ครับ Memory A
当然，寂寞并不代表空虚。在某些时候，
นักร้องอยู่ตรงกลางนั่นแหละครับ
避免不了的寂寞，可以让自己赤裸裸的面对自己。想一想，我怎么失去了什么？
รอสักเพลงครับ ถ้าเรา ปรับถูกต้องเข้าใจอะคูสติกจริงๆครับซับ8นิ้วแบบนี้ในรถก็มาถึงด้านหน้าได้เลย แบบนี้แหละครับ ฟังได้กระหึ่มทีเดียวครับ นี่ฮะ เพลงสนุกสนุกสบายครับรถรุ่นนี้ เหมือนมีคนมาเคาะเสียงเพลงอยู่บนแดชบอร์ดแบบนี้ครับ โอเค เมื่อเราปรับเสียงเสร็จแล้วครับผมก็ Memory เลยครับ แบบนี้ครับ เรียบร้อย ทุกอย่างก็มาอยู่ที่บิตวันหมด นะครับ กด Memory ครับ สมมุติผมจะเป็น B ผมก็กดเลย เห็นไหมเสียงก็จะเปลี่ยนไปละ ผมจะเป็น A ผมก็กดใหม่ เป็น A แล้วที่สำคัญ เราสามารถจะปรับ ความดังของซับได้ด้วยครับ มากน้อยได้ แต่ผมไว้ที่-9เท่านั้น ยังเผื่อได้เยอะครับ เพราะว่า คนขับรถ รุ่นนี้หรือว่าผมพบว่าคนไทยเรานี่ครับ ชอบเบสหนักพอควรครับนะครับ อาจจะต่างกับหลายๆประเทศครับ อย่างญี่ปุ่นเนี่ยผมไปมาเนี่ยเขาไม่ชอบเบสหนักเท่าไหร่เขาชอบบางๆ เสียงใสๆ แต่คนไทยเราชอบความสนุกครับ dynamic ดีๆ นี่ตอบโจทย์เลยนะครับ โอเค ก็นี่ก็คือ รถ Ford Everest ครับ ที่เราภูมิใจนำเสนอครับ แล้วคันนี้งานซาวสวยมากๆจริงๆครับ เสียงก็ดีด้วยแบบนี้ครับ ก็ใครที่สนใจเครื่องเสียงนะครับ นี่ครับกระหึ่มเลยครับ อย่าพลาดนะครับ มาติดต่อหรือว่ามาพูดคุยกันได้ครับ ที่ MIRAGE AUDIO ครับ โอเค วันนี้ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ โอเค แล้วก่อนจะจบสุดท้ายจริงๆครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกด Subscribe นะครับ ใน MIRAGE AUDIO นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ